โอเค ก่อนที่เราจะไปชมวิดีโอนี้ ต้องขอโทษด้วยจริงๆนะที่ผมลงวิดีโอช้า แต่อย่างน้อยก็ไม่หาย และอย่างน้อยก็ไม่หนี และอย่างน้อยก็ไม่ตายหายจากไป So พวกผมหมายถึงกันและผมได้เล่นเกม Valheim ด้วยกัน และพวกเราเล่นกันนานอยู่พอสมควรเลย ซึ่ง part นี้เป็น part ที่สนุกมาก แต่ผมไม่รู้เหมือนกันว่าคนดูจะรู้สึกสนุกเหมือนผมหรือเปล่า และผมก็ต้องขอโทษคนดูด้วยนะที่ลงวิดีโอช้าไปหน่อยหนึ่ง อันที่จริงวิดีโอนี้ก็อัดไว้ตั้งนานแล้วแหละ แต่ไม่ได้ตัดมัน และอีกเช่นเคยวิดีโอนี้ก็คงจะมีคนดูน้อยเหมือนเดิม แต่สำหรับคนที่กดวิดีโอเข้ามาดู ผมอยากจะบอกพวกคุณว่าขอบคุณจริงๆนะ เอาละเข้าเรื่องกันเลย Alright ในที่สุดก็ได้เล่นแล้ว
อืม เราไปตรงอื่นก่อนนะเก็บทรัพยากรเดินไปเรื่อยก่อน
โอเค เดี๋ยวมึงหันมานะอยู่ เดี๋ยวมึงหันมานะอยู่ ตูแตก
อยู่ไหนเนี่ย
เอ้าเมื่อกี้กูยังเห็นมึงอยู่เลย ไปไหนแล้ววะ
กูจะรู้ไหมล่ะ
การสร้างไอ้เหี้ยเดินหลงไปไหนวะแป๊บเดียวเอง ฉันรู้สึกหนาวเหลือเกินไม่มีเธอ มาแล้ว เจอแล้ว
อืมอืม
สุดท้ายแล้วก็ไม่พลาดจากกันนะกัน
อืม
ไม้ล้มไอ้เหี้ยล้มแล้วหมุนด้วยไอ้เหี้ยล้มไปชนอย่างอื่นด้วย
ไปแล้วอุ้ยไอ้เหี้ยหมูเพียบเลยโอ๊ต
ว้าว
อุ้ย
Wanna fight
ไอ้ช่วยด้วย
อะไรนะกำลังไปช่วย เหี้ยโดนหมูตอม
อืม ตบตูด
จะดื่มไปไหน เฮ้ยตัวหมูตัวนี้ไม่มีดาวเหรอเฮ้ยกัน ไอ้เหี้ยกูตายไอ้เหี้ยหมูไม่ตีโคตรแรงเลยกันเฮ้ยของหายหมดเลยอ่ะ
เออ ใช่เหรอไอ้เหี้ยกูวิ่งออกกันละ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
เออเลือดกูเหลือแค่หกไม่นะมันตดไอ้เหี้ยกู
<laughs> ตายเหรอ
เหี้ยมันทะลุกาดเลยอะโอ้ชิตแล้วเราไปเอาของได้ปะ
เดี๋ยวต้องลองดูก่อน โอเคได้ของคืนมาแล้ว ไอหมูป่าพวกนั้นไปไหนแล้ววะไอตัวติดดาวหนึ่งดาวอะ หรือมึงฆ่าไปแล้ว
กู ไม่
เจอแล้ว
มันอยู่ใน
<laughs> ไอ้เหี้ย รีเวนจ์ไอสัตว์ <laughs> ตัวเหี้ยอะไรวะกัน เหี้ยอะไรวะเนี่ย
อะอะไร
โครงกระดูกเหรอตัวละครใหม่หรือไม่เคยเจอ
เราจะปิ้งย่างยังไง
อย่างนี้
เรานอนยังไงอะนี่คือนอนแล้วเหรอ
ก็นี่เหมือนพักผ่อนอะ
คอมฟอร์ตหนึ่ง ใบแค่หนึ่ง
ใช่มึงโรแมนติกจริงๆเลยนะกัน
อุ้ย ไฟไหม้ตัวกู
<laughs> โอ้ยไม้ล้มไอ้เหี้ยมันไปชนต้นอื่นอ่ะล้มสองต้นเลยอ่ะ
ใช่เหรอ
What เฮ้ยตอนนี้มีบ้านนี่
เหี้ย
ไม่มีอะไรเลย
แต่มันก็เป็นที่หลบ shelter อย่างน้อยมันก็อบอุ่นนะอบอุ่นที่อะไรหนาวเนี่ยไอ้สัส
<laughs> มึงลองดูท้องฟ้าตอนนี้ดิโคตรสวยอ่ะ
นะ
มึงปรับภาพสุดเลยแล้วมึงจะเห็นว่าแม่งสวยมากท้องฟ้าตอนเนี้ย
เออไปอุกะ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  แม่กวาง วิ่งกันไปฝูงเลย
วิ่งตามเหนื่อยแล้วต้องย่องใส่หลังมันอย่างเดียวไอ้เหี้ยไม่วิ่งลงน้ำ
กูยอมตายดีกว่าไอ้พวกมึงแดก กวางมันกวนตีนเหรอฝากไว้ก่อนเถอะมึง
<laughs>
เอเคไหม
หรือแค่นี้ใช้ AK เลยเหรอ คิดได้หรือยังว่าจะสร้างตรงไหน
ตรงไหนก็ได้
ตรงนี้ไหม โล่งดี โอเคมันขึ้นปลดล็อกอะไรไหม What โอ้ยเหี้ยตกใจหมดวิ่งมาทำไม What ทำไมตัวมันใหญ่จังวะ
พอเดินมาตรงนี้นี่ปลดล็อกครับ
แค่มันไม่ใช่ตัวเดิมที่เราเจอนี่หว่า
แค่เดินมาตรงนี้แม่งขึ้น Black Forest ไอ้ว่าไอ้เหี้ยแล้วมันเหมือนมันเป็นแบบ เสียงคำรามไอ้เหี้ยตกใจหมด
ว้าวเราอยู่แถวเขตอันตรายเหรอเนี่ย
ไอ้เหี้ยโอ๊ตไอ้สัส
เฮ้ยมันปาหินใส่มึงอะ
อุ้ยโอ้ยเหี้ยแกงไปหิน เฮ้ย
นี่ไงนี่ไง อึดเหรออุ้ยโอ้โหจุกจุกจุกเฮียไม่ตีโคตรแรงเลยเฮีย
อือเหี้ยเราอยู่ที่ที่ดีแล้วใช่ไหม
กูไม่รู้ รายการข้างหลังก็เลย
อุ้ยเฮ้ยมันเหมือนมันจะเรียกพวกเมื่อกี้ แค่
เฮีย เอาเขาเพิงตีหน้ามึงเลย
เข้าบ้านได้ไหมวะ
ดูเดี๋ยวแม่งหนีอะนะอ้าวตาย <laughs> จะไปไหนจ้าเมื่อกี้พวกยังเยอะอยู่เลยนี่เปรี้ยวเหรอเปรี้ยวเหรอเปรี้ยวใช่ไหม เดี๋ยวนะมาอีกแล้วเหรอ
ไม่เท่ากัน
เฮ้ย มาเรื่อยๆเลยเว้ยวันนี้
โอ้ย
จะแค่2 ดาว
ยังไม่ทันมีบ้านเลยนะครับ
รู้จักไฟไหมสัตว์ออกไป ซ่อมได้ไหม
ปิ้งย่างอ่ะเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยโอ๊ต
What อู้
ไอโอ๊ต
What อะไรวะเนี่ย
ถ้าไม่ลดแหละ เฮ้ยโอ้โห
อู้
โอ้โห
What the fuck
เสื้อกูหมดแล้วเสื้อกูหายเดี๋ยวกูสร้าง
อ่ะไอ้เหี้ย กูตาย นี่นะ
ได้อยู่ได้อยู่เราชนะได้เอ้ย
เอ้ย ไอ้เหี้ยกูตายอีกแล้ว
เชี่ย
ไอ้เหี้ย
กลายเป็นบลูเบอร์รี่เลยไอ้สัส
สนใจอยากกินเยมหน่อยไหม
กูจะเป็นนักล่านี่แหละต้นกำเนิดเลยเราจะต้องเจอบอสที่ แบบ แข็งแกร่งก่อน สู้มาแล้วหนึ่งคืน
ไอ้เหี้ยหมูป่าเดินตามกูเป็นควยอะไรกันนักหนานะฮะกูไม่อยากยุ่งกับมึงตอนนี้ ไปไกลมึงสู้กันจนเช้าเลยเหรอเนี่ย
เออนี่แหละ จะกลายเป็นคิริโตะดูสิตะวันกำลังขึ้นน่ะ เธอจะวิ่งไล่ฉันไปไหนนี่ไม่ใช่หนังอินเดียนะ
เลือดเหลือ4แล้วโดนหมูป่าไล่ตอดระหว่างทางเนี่ยไอ้สัส ไอ้เหี้ยเกลิงก็เดินตามกูอีกโอ้แล้วก่อนนะคิริโตะอาซึนะกำลังจะไปหา
ไอสัตว์ สึนะตายหรือยังเนี่ย
ไอ้เหี้ยไม่คิดว่ามันจะจัดหนักจัดเต็มขนาดนี้แน่เนี่ยไอ้เหี้ย
ก็ชอบดีนะแบบม่อนแม่งไม่โง่เลยอ่ะมันจะตายแล้วเนี่ยกูสู้ไฟท์กับมันทั้งคืนเลย
กูขอครับไอ้นี่ก่อน ที่ย่างอาหารกูจะโยนให้มึงได้
เหมือนมึงเป็นแบบว่าเป็นโค้ชอะไอสัตว์แล้วก็โยนของให้กูแล้วให้กูสู้มันจนกว่ากูจะตาย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชิบหายแล้วโอ๊ตไอสัตว์มึงดู
What ฮะ
มึงดูตรงนู้นมึงดูตรงป่าตรงป่าหันขวา
กูไหนไม่มีอะไรเลยเนี่ย
ไอโอ๊ต มึงดูดีๆมึงดูดี
What the fuck ว้าว โอ้ยเหี้ยโคตรใหญ่เลย
ๆโอ
อะไรวะเนี่ยเดี๋ยวนะกันมาเอาอาหารตรงนี้กูยืนเนี่ยโอเคมาเดินหนีไปแล้วมาเดินไปแล้วมาเดินไปแล้ว
้
ไอ้เหี้ยได้ด้วยเหรอวะ
ตบหลังมันโอ๊ตตบหลังมันแรง เอาไอสัตว์
What ไม่หันมันมองหน้ากู
เออเออเออเจ๊
เหี้ยเป็นการเริ่มต้นที่โคตรยิ่งใหญ่ไอ้สัตว์เอ้ย กูไม่คิดว่ามันจะมีตัวอะไรแบบนั้นใหญ่ มันอยู่ในเกมเงี้ย
ไอโอ๊ต
อุ้ยอุ้ยอุ้ย เดินออกมาก่อนไหมมันเห็นเราปะวะ
มัน มัน เฮ้ยกาย ไม่บ้านก
โอ้ my god what
ู ว่าเราไปทำที่อื่นเถอะ
ไอ้เหี้ยมันดูมันตีทีเดียวดิหรือของอะไรเหี้ยเสียดายของไอ้สัตว์ what ไอ้เหี้ยมันจะตีกู
โอ้200 damage
ไปหนีกันดีกว่าไอ้เหี้ยไม่อยู่แล้วไอ้สัตว์
เออตั้งแม่งเริ่มต้นใหม่
โอ้
มีไม้
เว้ย
เออวิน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  ฮะ
What the fuck ไอ้เหี้ยมันเกือบแล้ว โอ้โหแม่ง damage ใส่หินด้วยเอ้ยให้มันทุบหินดีกว่าไหมเนี่ย
อืม IQ 300%
เอาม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 าอีหนูอู้ มาอีกนิดทุบอีกนิด
เอ้ยหมูหมูหมูจะมายุ่งกับกูทำไม
อ่ะเย็ดแค่ไม่ตีหินแตกจริงด้วยไอ้สัตว์เย็ด อุ้ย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 ไอ้เหี้ยหน้ายู่เลยกันหน้ายู่กูไม่ยุ่งแล้วไปไกลๆไอ้สัตว์ โอ้โหกูไม่อยู่แล้ว
โอ้โห เฮ้ยอะไรนะโอ๊ต
มันมีตัวปลาหินตามมา
อะไรโอ้ชิ โอ๊ต stamina หมดโอ้หมูก็ตาม
มันเป็นความคิดที่แย่มากกันตอนนี้กูเปลี่ยนใจแล้วไอ้สัตว์โอ้โห
โอ้โห อุ้ย มันเฉียดตูดกูโอ๊ตเห็นไหม ล้างไม่ดีอีกแล้ว
โย่อะไรวะ
ไม่ไหวว่ะไอ้เหี้ยแม่งโลกนี้อันตรายมากเลยโอ๊ต
เออ
เหรอ ไม่
มึงไม่สนใจตัวข้างหลังเลย
เฮ้ยเอ้า เจอหัวหน้ามึงมาแล้วมึงกูกลัวมึงแล้วมึงรู้ไหมกูสู้กับหัวหน้ามึงทั้งคืน
การดู
ส่วนผัวก็หา
โลกกู
สัตว์
กูคือสปาร์ตา
ไม่ ไม่
อาฮู อาฮู และนี่ดูบ้านกู
กูเปลี่ยน ย้ายที่แล้ว
บ้านกูเสร็จแล้ว
กูนอนได้
วู้มีระเบียงด้วย
เผาเมืองแปร
โอ๊ตมานอนกับฉันสิดูดูดูโอ๊ตโอ๊ตมาความหวั่นไหวเร็วกำลังนอนแบบ
เด็ก อู้เย่
ปวดเมื่อยเนื้อตัวเหลือเกิน อะไรอ่ะ ขนาดนี้
เฮีย นี่มันแอบบี้นี่หว่า
ผมนี่ลุกขึ้นเลย
ว้าถือไฟไล่เลยเผื่อมันจะกลัวไฟ
ดูแม่งโบกมือดิ
อืม
เหี้ย
ไปพร้อมแล้ว
ฉันดูโอ๊ตสร้างบ้านมาตั้ง ชั่วโมงกว่าไอ้สัส ฉันจะได้เห็นโอ๊ตผจญภัยแล้ว
อ่ะ ไปเถอะ เหมือน
มันน่าจะปรับมุมกล้องได้หน่อยนะฮะอะไร
โอ๊ต อารยธรรม
เอออะไรอะ
เฮ้ย อารยธรรมหินเลยโอ๊ตอันนี้เป็นบ้านแบบหิน
What เอ้ยไอตัวใหญ่อยู่ข้างในอะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นี่ไง
เออ
กูจัดการตัวเล็กเอง
ไททัน
อุ้ย มาช่วยแล้ว
เฮ้ย parry ได้ด้วยวะ
อะไรนะ
parry ได้ด้วยโอ๊ต
จริงดิ
เออแบบมันตีมาแล้วเราก็กันพอดีอ่ะ
เฮ้ย นี่ไง โอเคเหลือตัวใหญ่ฮัลโหลว่าไงพ่อหนุ่มน้อย โอเค หันหลังละจิ้มจิ้มจิ้ม จิ้ม อุ้ยเกือบไอ้เหี้ยแม่งตีบ้านเป็นรูไอ้สัตว์กันไอ้เหี้ยแม่งตีบ้านเป็นรู
โอ้โอ้โอ้ครับ
มาดิ อุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว เอาไม่ได้เอาหินไปไม่เอาหอกไป
นี่
เอาไปอีกทีเอาไปอีกทีอ๊บ
เย้แค่ อุ้ย parry มันสัตว์เกมนี้ อุ้ยเหี้ย
อุ้ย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 ดูเลือดมึงดิ
ติดพิษ
ไม้ช็อตนี่
อ่ะ
มันตายแล้ว
มันขุดได้ไหมวะเนี่ย
อะไรอ่ะเฮ้ยกัน
โอ้โหต่อยหิน
มันบอกจุดว่ากัน
ฮะ
ลองมาอ่านไอ้คัมภีร์นี่ดิ
จุดอะไร
บอกจุดเว้ย
เฮ้ย Elder โอ้โห
อะไรอ่ะเราเจอจุดใหม่เว้ยเฮ้ย มันมีอะไรสำคัญแน่เลย
ได้ด้วย เฮ้ยโอ๊ต
What
โอ๊ต
ว้าวอะไรตกใจหมด อุ้ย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 ไอ้ที่มันตีทะลุ
นี่
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เอาสิเอาสิ
โอ้
ได้หมด
โอ้ยธนูมันตีกูจะตายแล้วโอ๊ต
เอาดีๆ
ช่วยด้วย
ไม่ โอ้ my god เดี๋ยวนะ fuck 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 โอ้โหการมึงเดินไกลเลยแล้วกัน เราเปรี้ยวมากกัน เราเปรี้ยวจนตาย
เที่ยว
อุ้ยโอ้โห หน้าแดงหน้าแดงเดี๋ยวนะกูเจอหลุมอะไรไม่รู้อะกันอุ้ยเฮีย สวยแล้ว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  เออไอ้เฮียกูตาย ไม
นะ
่ <laughs> ฝาก โอ้ยเฮียเกลลิง
วิ่งในป่าแบบหนาว
บางทีกูก็รู้สึกนะแบบว่าตัวละครวิ่งกูมันเหมือนใน GTA ภาคVice City อะ <laughs> เหมือนนะ
อืม
บังอาจมาก <laughs> ใช่กับผู้หญิงสองคนเดินในทุ่งหญ้า ว่างเปล่า ฉันโรแมนติกเหลือเกินนะกัน โอเคได้แล้วไปเร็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 วใส่เสื้อด้วย กัน damage แต่เมื่อกี้อ่ะมันมีของอ่ะเอ้ยมันมีหลุมมาเว้ยกัน
เหี่ยว
มันต้องมี dungeon ด้านหน้าแน่เลย
อะไรวะเนี่ย สภาพเราตอนนี้เข้า dungeon ไม่ได้หรอก
<laughs>
เรากำลังวิ่งไปไหนกันเนี่ย
เออนั่นดิทำไมไม่กลับบ้านวะ What ตัวอะไรอ่ะ
เฮ้ย เหี้ย อุ้ยโอ้ยโดนพิษ
What นี่แน่
โอ้ยอะไรกันเนี่ย
โอ้โหแม่งปุ๋ยละอองขึ้นฟ้าด้วยโอ้โหสวยแล้วสวยแล้วสวยแล้ว
วันนี้เรา จะกลับมาใหม่ทีหลังเฮียประโยคคุณ
<laughs> โอ้โหแม่งมารอบเลยกัน
เฮียป่านนี้โหดร้ายมาก
ต่อไปกูว่ากูต้องสร้างรั้วรอบๆให้มันใหญ่ขึ้น ไม่ให้เจ้าพวกสัตว์ประหลาดเข้ามา โอเคถึงแล้ว
กล้าดียังไงทำบ้านใหญ่กว่าฉันนะ
กลับมาก็มีระเบียงสวยๆให้ดูละกัน <laughs> เย้
แทนยุงเข้า
ยุคนี้มันไม่มียุง
โห ยุงยักษ์เลยล่ะ
<laughs> โอเค
อ๋อวันนี้